เริ่มต้นใหม่อีกครั้งกับโครงการเที่ยววัดทำบุญเฉลิมพระเกียรติ ในวันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ วัดแรก วัดศรีอุดมวงศ์บ้านน้อยนาอำเภอวังสะพุง วัดที่สอง วัดโนนสว่างพัฒนาบ้านนาหนองบง วัดที่สาม วัดสว่างจอมแจ้ง วัดที่สี่ วัดป่าพุทธบารมี วัดที่ห้า วัดป่าภูแปดบ้านกกกระบก วัดที่หก วัดวารีสาร วัดเจ้าคณะอำเภอภูเรือ ร่วมทำบุญมุงหลังคาศาลาปฏิบัติธรรม วัดที่เจ็ด วัดโพนทอง ร่วมทำบุญสร้างศาลาเรือนไทย พักทานกาแฟอาหารว่าง จากนั้นขึ้นไปนมัสการสมเด็จภูเรือ กลับมาที่วัดป่าห้วยลาดไหว้พระสวดมนต์แผ่เมตตา วัดที่แปด วัดป่าผาเจริญ กราบองค์พระนอนที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดเลย วัดหลวงปู่ปิยทัศสี วัดที่เก้า วัดวังสะพุงพัฒนาราม กราบพระมหาธาตุเจดีย์วังสะพุง ไหว้พระสวดมนต์แผ่เมตตา เวียนเทียนเดินทางครั้งนี้ อิ่มบุญอิ่มใจได้กุศลผลบุญเก้าวัดวัดร่วมเดินทางในโครงการติดต่อด่วนที่ศูนย์ แปด เก้า แปด สี่ ศูนย์ สี่ เก้า หก แปด ศูนย์ แปด เก้า แปด สี่ ศูนย์ สี่ เก้า หก แปด ค่ารถคนละสามร้อยบาท สิบคนต่อรถหนึ่งคัน สุโขปุญญสะอุจโยการสั่งสมซึ่งบุญนำสุขมาให้เริ่มต้นใหม่อีกครั้งกับโครงการเที่ยววัดทำบุญเฉลิมพระเกียรติ ในวันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ วัดแรก วัดศรีอุดมวงศ์บ้านน้อยนาอำเภอวังสะพุง วัดที่สอง วัดโนนสว่างพัฒนาบ้านนาหนองบง วัดที่สาม วัดสว่างจอมแจ้ง วัดที่สี่ วัดป่าพุทธบารมี วัดที่ห้า วัดป่าภูแปดบ้านกกกระบก วัดที่หก วัดวารีสาร วัดเจ้าคณะอำเภอภูเรือ ร่วมทำบุญมุงหลังคาศาลาปฏิบัติธรรม วัดที่เจ็ดวัดโพนทองร่วมทำบุญสร้างศาลาเรือนไทยพักทานกาแฟอาหารว่างจากนั้นขึ้นไปนมัสการสมเด็จภูเรือ กลับมาที่วัดป่าห้วยลาดไหว้พระสวดมนต์แผ่เมตตาวัดที่แปดวัดป่าผาเจริญกราบองค์พระนอนที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดเลยวัดหลวงปู่ปิยทัศสีวัดที่เก้าวัดวังสะพุงพัฒนารามกราบพระมหาธาตุเจดีย์วังสะพุงไหว้พระสวดมนต์แผ่เมตตาเวียนเทียนเดินทางครั้งนี้อิ่มบุญอิ่มใจได้กุศลผลบุญเก้าวัดวัดร่วมเดินทางในโครงการติดต่อด่วนที่ศูนย์ แปด เก้า แปด สี่ ศูนย์ สี่ เก้า หก แปด ศูนย์ แปด เก้า แปด สี่ ศูนย์ สี่ เก้า หก แปด ค่ารถคนละสามร้อยบาท สิบคนต่อรถหนึ่งคัน สุโขปุญญศักดิ์อุจโยการสั่งสมซึ่งบุญนำสุขมาให้